สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
โลเคอร์นะ
เข้าสวนเข้าป่า เราจะมาเจอน้องก่อน น้องชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยนางเป็นหรือเปล่าเนี่ย
หา ใช่หรอก ไม่ใช่ น้องผิวพรรณดี น้องชื่ออะไร
ชื่อทองแท้จ้า
ลูกมันล่ะ
ลูกกับทองแท้แม่ชื่อสีนวล
<laughs> นางสีนวลกับทองแท้นะคะ นี่เราอยู่โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ เราอยู่ที่สระบัวนะคะท่านผู้ชม อันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เก็บหอยค่ะ
อุ้ย กบมันเต้น วันนี้เราจะมาเก็บหอย ไปทำเมนู อะไรเรามาติดตามกันนะคะ โหยอดบักม่วง กำลังแตกใบ
โอ้ยจะตกน้ำไหมนี่ โอ้
ก็ตกไปเลยสิคะ
โอ้ยมัน
เชิญหน่อย เขาเรียกหอยอะไรคะ
หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่
เราเลี้ยงเองนะคะเลี้ยงเองกินเอง
เราอยู่ที่สวนของ น้องต้นข้าวนะคะ เยอะมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ย เยอะจริงๆนะคะ ประมาณ 4-5 สระได้นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน คือไม่ต้องลงเลยใช่ไหม มันอยู่ข้างสระเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะเกาะตามกิ่งไม้ หายไปไหนวะ
ก็กลัวไง รู้ว่าหนูจะมาไง
เราก็ไม่อยากลงน้ำน่ะ
มันก็ต้องลงละค่ะ ก็ลงไปเลยสิคะ
นี่เนาะตัวขนาดนี้เนาะ กินอันนี้เนาะ
อันนี้เหมือนไม่ใช่เชอรี่เลย อันนี้เหมือนหอยนา เอ้า ทำไมบัวต้นนี้มันอยู่ ทำไมมันอยู่ข้างบน มันไม่ตายอ่ะ
อะไรแม่
บัว ลึกไหมนี่
เท่าเอวอ่ะ
เออก็ไม่ลึก อันนี้เราจะ ก้อยหอยเชอรี่นะคะท่านผู้ชม เออก็เท่านั้นเองไม่ลึกหรอก เชือกอะไรอ่ะ
ไอเป็นเหมือนไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรที่เราทำไว้อะปะการังน่ะ เอาอันนั้นใส่เอาไอ อะไรนะ ยางรถน่ะใส่ พอยัง
โห เยอะมาก
พอยัง
ไม่รู้สิเราไม่รู้ว่าข้างในมัน
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ เก็บมาอีก เผื่อนะเผื่ออะไรด้วย
โอ้ยมันลึกอยู่นะว่าไม่ได้นะ
ก็เดินขอบขอบมันเอา
ไม่ได้ลงนานแล้วนะนี่
นี่ไงที่มันลอยๆนี่ใช่ไหม
จ้ะ
นี่ไหม ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
ไปฝั่งโน้นเถอะ
เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่สีหอยนะครับ สีผสมอาหาร
จริงเหรอ
สีส้ม
อ๋อที่เราอันนี้ยอมกันมา
คอนเทนต์
เจอไหม มุมนี้เจอมากไหม
มีตัวเล็กตัวน้อยเนาะ
เก็บดอกบัวมาให้ดอกหนึ่ง นั่นไง ดอกตุมๆอ่ะจะไปพับ มันก็กัดแล้วหนึ่ง
นี่มันเต็มเลยนะเนี่ย มันอยู่ตรงอันนี้หอยไอหอยมันอยู่ตรงอันเนี้ย
โคนบัวเหรอ
มันอยู่ตรงกกบัว
ไฮโซมาก
เลิศ เอาอีกไหม
เออเก็บมาเหอะถ้าเห็นนะ
โอ้โอ้ อันนี้จะ
ใช่บัวที่เรากินเม็ดมันไหม
ใช่ใช่
หรอ
บัวหลวง
ทำไมล่ะ
โอ้โอ้โอ้ย เคยมาล้มกับเจมีแล้วนะอันนี้
ก็ล้มไปเลยสิคะ ก็ลอยลงไปเลย
โอ้โอ้หนามบัว
ดอกบัวพอแล้ว
หอยก็พอแล้วเนาะ
แล้วแต่หนู
ไป วัตถุดิบได้แล้ว
วัตถุดิบบ้านๆของเรานะคะ
ไปเก็บใบมะกรูดทีนี้ ใบมะกรูดแม่
แล้วก็ออกรูน้นเลยเนาะ
ก็มาออกมือเนี่ยยังไม่ได้ปิดหัว
เอาหรอ นี่ค่ะ ดูนะคะต้นมะนาว
ใบมะ
มะนาวเยอะมาก
มะนาวเลย
อันนี้ก็จะเป็นบ่อ เพาะหอยของคุณพ่อนะคะ เยอะมาก ต้นมะนาวเยอะมาก นี่ก็อีกหนึ่งสระ นี่ อันนี้เป็นบ่อกบ เดี๋ยวพาเที่ยวชม เนินเห็นไหม ชิบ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  เยอะมากค่ะ ท่านผู้ชม พ่อแกกำลังเพาะหอยอยู่นะคะกำลังโต อยู่สายล่ะ โอ้ยไกลมาก อยากกินหน่อไม้ก็ได้กินนะคะ ฉ่ำๆเห็นปะ นี่ลูกมะนาวเต็มเลยต้นเล็กๆก็มีต้น ก็มีลูก
ไหนได้มะนาวไหม
โอ้ยมะนาวใช้เก็บเยอะแล้วเหรอหรือว่าใช้หมดเหรอ
เออ
มาเก็บไปสิ ไปเก็บต้นใหญ่วะ
มันใหญ่จะได้
โอเค number one
เมื่อวันนานๆ
ต้องต้มหน่อไม้ได้ไหม
ไม่จะกินเหรอ
เดี๋ยวส้มตำไง
ได้ ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วนี่
พอแล้ว เดี๋ยวกินไม่ทันนะ
ลูกใหญ่อ่ะ
EP 1ใช่ไหม
EP 1หน่อไม้
นี่รังมดแดงนะคะท่านผู้ชม นี่ มะละกอ โอ้ยดูสิ น้องโตแล้วอ่ะ นี่
พอดีลุงจบกิจกรรมลูกเสือมามอต้นนะลูก
ไปเจอกันนะคะเดี๋ยวไปทำเมนูก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะคะ